คแบบร้ายแรงโรคแบบมะเร็งเราซื้อไปปีนึงแล้วเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบขอตรวจสอบได้นะ เพราะว่าใน waiting period พวกเนื้องอกเนี่ยมัน2ปีนะคะ มันไม่ใช่ว่า3เดือน5เดือนนะ เดือนนึงน่ะก็หมายถึงว่าทำใน30วันแรกอะถ้าคุณจะ admit คุณยัง admit ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันบอกอยู่แล้วว่าภายใน1เดือน ห้าม แล้วก็ ถ้าเรา มีอาการนั้นอะสมมติว่า5ปี สมมติซื้อมา5ปี แล้วเราไปรักษาพยาบาล อันนั้นอะเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะขอตรวจประวัติย้อนหลังเราเลยนะ ถ้าเราแบบผ่านไป5ปีแล้วเราไปทำการรักษา เพราะว่า มันไม่มีโรคไหนที่สามารถโฮได้ถึง5ปี ประกันเขาจะมองแบบนี้ ฉะนั้นเขาก็จะไม่มีการย้อนหลังสุขภาพของเรา ยกเว้น มียกเว้นอีกนะ ยกเว้นว่า ในประวัติที่ทำการเคลมอ่ะ คุณหมออาจจะเขียนว่า สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องการทำบุญรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่บ้านกิฟอะจะใช้ คือบ้านกิฟอะมันไม่สะดวกที่จะไปวัด เพราะว่า ลักษณะในหมู่บ้านที่กิฟอยู่อะค่ะ ก็คือจะค่อนข้างห่างไกลวัด คือมันไม่ได้ห่างไกลมากขนาดที่เราจะไปไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตรงที่กิฟอยู่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เขาแบบเหมือนจัดใหม่แล้ว เหมือนพระน่ะเขาจะไม่ได้เดินมาที่หน้าหมู่บ้านกิฟอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่บาตร แล้วก็ในเมืองส่วนมากพระเขาจะมีจุดจอด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จุดจอด พระเขาจะมีจุดที่แบบ ประจำตามตลาดเนอะ เนื่องจากว่าการเดินในถนนที่ไม่มีแบบทางเท้าอ่ะ มันก็ค่อนข้างอันตราย แล้วกิฟก็ไม่ได้สะดวกไปตลาดในช่วงเวลาที่ท่านบิณฑบาตอยู่ ก็เลยจะเป็นการโอนเงินในการทำบุญซะมากกว่า ซึ่งในวัดต่างๆกิฟก็โอนไป หลายที่นะคะ อย่างเช่น ในวัดหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมต่างๆเนาะ แต่ว่าอีกรูปแบบนึงที่กิฟจะมาเล่าวันนี้ก็คือเป็นการทำบุญกับโรงพยาบาลค่ะ กิฟจะได้ใบแบบนี้นะคะ กิฟคิดว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ ซึ่งเป็นของมูลนิธิ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ในนี้มันจะมี ตรงนี้นะคะ เผื่อใครสนใจแคปได้นะคะ แล้วก็เอาไปดูข้อมูลกันได้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เป็นช่องที่1นะคะ เป็นการ สแกนบริจาค สแกนจากตรงนี้ จะได้แบบลดหย่อนภาษีเลยนะคะ ก็จะมี ส่งมาที่อีเมลของเราอะค่ะ เป็นหนังสือลดหย่อนภาษี แล้วก็ถ้าตรงนี้คือเป็นช่องทางการติดต่อ หรือว่าจะติดต่อหรือว่าจะเข้าไปดูในข้อมูลในเว็บไซต์ก็ได้ ซึ่งเขาก็จะมีหลายเลขที่บัญชี แล้วก็ข้อมูลต่างๆว่า กิจกรรมของมูลนิธิมีอะไรบ้างนะคะกิฟจะได้แบบนี้คือถ้าเราแบบบริจาคโดยต่อเนื่อง ไม่ใช่ต่อเนื่องแค่บริจาคครั้งแรกอะค่ะแล้วก็ได้ใบลดหย่อนแต่ถ้าเราได้ให้ข้อมูลกับทาง มูลนิธิไปอะทางโรงพยาบาลไปอะเขาจะส่งหนังสืออย่างเงี้ยมาให้ทุกครั้งที่เขามีก็คือเฉลี่ยแล้วประมาณปีละ 1-2 ครั้งและทุก ปีใหม่ก็จะได้สคส เป็นลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ ทุกปีก็จะส่งมาที่บ้านด้วยจริงๆกิ๊บอยากเอาสคสมาอวดมากแต่บังเอิญว่าที่บ้านกิ๊บอะ มีการย้ายห้องทำงานมันทำให้กิ๊บเก็บเอกสารรุงรังแล้วยังไม่ได้รื้อขึ้นมาเราก็เลยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยสคส ถูกแพ็คอยู่ที่ไหนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าในโอกาสหน้าแล้วกิ๊บมาเล่าแล้วเดี๋ยวเห็นสคสก็จะเอามาโชว์คือสคสเป็นสคสลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพคือน่ารักมากก็จะเป็นรูปกระต่ายบ้างบางปีรูปปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยในปีก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็น่ารักก็เป็นรูปการ์ตูนเป็นรูปแบบ สไตล์สมเด็จพระเทพค่ะคือน่ารักน่ารักจริงๆแล้วก็ ควรแก่การเก็บไว้อย่างยิ่งเลย ทีนี้การทำบุญแบบนี้ก็ที่มาเล่าวันนี้เพราะว่าเราทำบุญได้หลายทางเนอะทางนึงก็มีแบบนี้และอีกอันนึงที่กิ๊บทำก็คือลงที่มูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชกิ๊บก็ทำนะคะเพราะว่ากิ๊บอะหาหมอประจำเกี่ยวกับไทรอยด์ของกิ๊บอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชด้วย ก็อยากจะเล่าให้ฟังอีกว่า ขั้นตอนของการไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลศิริราชในวันแรกที่ไปเราอาจจะไม่ได้คิวพบคุณหมอนะคะบางครั้งก็ อาจจะได้เป็นเหมือนแบบคล้ายๆว่าเป็นใบนัดอะไรทำนองนี้ค่ะแล้วก็ ครั้งต่อมาก็คือไปให้ตรงนัดและตรงเวลา ในเรื่องของเวลานะโดยมากคือกิ๊บหาคลินิกพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ โดยปกติแล้วอ่ะมันจะบวกลบที่30นาทีค่ะก็คือไม่ได้ช้าเกินไปนักแต่ถ้าเวลาธรรมดาช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ตอนที่กิ๊บเคยใช้บริการในช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ตอนนั้นคือแบบเหมือนกิ๊บอยู่ฝั่งทางพรานนกมันก็จะทำให้กิ๊บใกล้โรงพยาบาลก็ ถ้าเป็นช่วงเวลาตอนนั้นกิ๊บน่าจะ เรียนหนังสืออยู่แล้วทุนทรัพย์เราไม่ค่อยมีฉะนั้นเวลาที่กิ๊บหาหมอก็จะหาในช่วงเวลาที่ไม่ใช่คลินิกพิเศษก็คือเวลาราชการ ค่าใช้จ่ายกิ๊บบอกเลยว่าถูกมากๆค่ายาที่กิ๊บรักษาทุกวันนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กิ๊บยังทานยาเม็ดละ1 บาทอยู่เลยนะแต่ถ้ากิ๊บซื้อในเอกชนในช่วงที่ มีโควิดที่ระบาดหนักและกิ๊บไม่ได้ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราชแต่กิ๊บหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้านคือค่ายาต่างกันเป็น10 เท่าอันนี้กิ๊บพูดจริงๆทีนี้อันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังกิ๊บชอบตรง ที่เขาเขียนเนื้อหาไว้ส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บอ่านให้ฟังนะคะมันจะมีส่วนที่น่าสนใจอยู่ก็คือว่า โรงพยาบาลขอโทษทีค่ะมูลนิธิรามาธิบดีเป็นองค์กรที่สนับสนุนการดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีโดยการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์และได้ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแก่ผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ผ่านกระบวนการตรวจสอบจากหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ เพื่อช่วยเปลี่ยนความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยยากไร้จำนวนมากที่รอความหวังในการรักษาให้กลับมาใช้ชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง ถ้าเราไปที่โรงพยาบาลเองอะ กิ๊บไม่แน่ใจว่าที่โรงพยาบาลรามาจะมีตู้บริจาคสำหรับผู้ป่วยยากไร้ไหมแต่ว่าที่โรงพยาบาลศิริราชอะ จะมีอยู่จุดหนึ่งตรงข้างหน้าซึ่งกิ๊บไปก็จะ ได้หยอดทุกครั้งแต่ว่าไม่ แต่ช่วงนี้โรงพยาบาลศิริราชมีการแบบ รีโนเวทโรงพยาบาลนะคะก็เลยอาจจะตู้นั้นไม่รู้ว่ายังวางอยู่หรือเปล่าแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่โดยปกติแล้วที่วิธีที่ง่ายที่สุดและทำให้เราได้ลดหย่อนภาษีด้วยก็คือเรา search เข้าไปในเว็บไซต์ ของแต่ละที่แต่ว่าเราต้องตรวจสอบ URL มันให้ดีๆนะคะว่าเป็น URL ของมูลนิธิจริงๆหรือเปล่าแล้วเราก็จะสามารถที่จะ โอนเงินผ่านการสแกนนี่ค่ะ QR code แล้วก็จะทำการ ได้เขาเรียกว่าที่ เหมือนกับแบบมันจะเป็นการให้เรา ได้ลดหย่อนภาษีทันทีอย่างที่ไม่รู้จะพูดกระบวนการนี้ว่ายังไงแต่ว่าหลายท่านที่เคยทำก็น่าจะ มีข้อมูลนี้เนาะว่าพอเราสแกนไปปุ๊บก็จะมีอีเมลเด้งเข้ามาว่าอ๋อท่านได้ ทำบุญที่นี่ที่นี่นะให้เงินไปจากที่นี่ที่นี่นะแล้วท่านก็จะได้ลดหย่อนภาษีตรงนี้ไป แม้กระทั่งในวัดต่างๆนะคะที่เป็นวัดที่เราไปทำบุญแล้วก็เหมือนโอนเงินเข้าวัดนะคะตามวัดอารามหลวงต่างๆหรือว่าวัดที่เป็นแบบ ของ ที่เป็นการลงทะเบียนไว้กับ เกี่ยวกับสรรพากรหรือยังไงต่างๆเนี่ยค่ะแม้กระทั่งเวลาที่ทำบุญก็คือเวลาที่เราไปไหว้พระเราก็จะมีการสแกนเนี่ย ก็จะได้รับอีเมลเด้งกลับมาเหมือนกันนะคะเพราะว่า มันง่ายเราทำบุญไปเรารู้ว่าเงินเนี้ยเข้าตรงที่วัดแล้วเราก็ยังได้ เขาเรียกว่าแบบ น้ำใจจากหน่วยงานของรัฐที่ทำให้เราลดหย่อนภาษีตรงนั้นได้ด้วยก็เชิญชวนกันดูนะคะว่าใครมี ข้อมูลของการทำบุญในรูปแบบอื่นๆก็สามารถแชร์กันได้นะคะแต่ทีเนี้ยอีกอันนึงที่ยังอ่านไม่จบเขาก็บอกว่าโครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้เนี่ยช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่สามารถ จะรับภาระค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลได้รวมถึงผู้ป่วยจากสถานสงเคราะห์ผู้ป่วยจิตเวชภิกษุอาพาธและแม่ชีผู้ป่วยเร่ร่อนจรจัด ผู้ป่วยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ป่วยเนื่องจากภัยพิบัติผู้ป่วยต่างด้าวรวมทั้งผู้ป่วยที่มีหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนื่องจากยังไม่ครอบคลุมการรักษาอีกหลายโรคก็คือ ประกันสังคมของเรา ก็ยังมียานอกบัญชีที่อาจจะเบิกไม่ได้ หรือว่าการทำทรีทเมนต์บางอย่างที่อาจจะต้องถ้าอยากเร็วก็ต้องสำรองจ่ายก่อน หรือจ่ายเงินเองไปเลย ก็คือมีบางรายการที่ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดอย่างเช่นพวก กิ๊บไม่แน่ใจนะคะกิ๊บเคยได้ยินมา ถ้าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องยังไงเนี่ยยังไงขอ คอมเมนต์มาบอกกิ๊บด้วยแล้วกันนะคะ พวกค่าคีโมกิ๊บไม่แน่ใจว่าค่าคีโมนี่คือ ประกันสังคมน่ะเขาจ่ายไหมอ่ะเพราะว่ากิ๊บเห็นบางที่เขียนว่าไม่จ่าย โดยความที่ คือไม่เคยใช้บริการของประกันสังคม คือกิ๊บอ่ะ มีประกันสุขภาพ ฉะนั้นกิ๊บก็เลยไม่ได้ใช้บริการของประกันสังคมนะคะ เราก็จะใช้ประกันสุขภาพของตัวเอง มันก็เลยทำให้แบบ ไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นมาก เพราะว่ากิ๊บเคยไปใช้บริการของประกันสังคมแล้วมันรู้สึกว่ามันใช้เวลานานกว่า แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราบางทีเราไม่ได้มีเวลา นานขนาดนั้น แล้วก็เรารู้สึกว่าโรงพยาบาลมันมีการแยกว่า ถ้าคุณเป็นประกันสังคมต้องไปล็อกนี้นะ ถ้าเป็นเสียเงินเองมาล็อกนี้เราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรเสียเงินเองดีกว่าเพราะหนึ่งความรวดเร็ว แล้วก็ความสะดวกด้วยในจุดที่บางทีจุดประกันสังคม ไปจอดอยู่อะมัน ใครเคยใช้บริการก็น่าจะเข้าใจดีว่ามันอาจจะไม่ได้สะดวก บางโรงพยาบาลเขาจะแยกกัน แล้วจุดที่เราใช้ประกันสังคมมันไม่ได้สะดวกในการเข้าไป แต่ว่า มันก็ไม่ได้ว่าแบบไม่สะดวกเลยหรือว่า ไม่ดีเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในความรู้สึกของเราอะถ้าเราเข้าไปโรงพยาบาลเอกชน เราไม่ได้คิดว่าแบบเราจะต้องไปรองานนานหรือว่า มีแบบกระบวนการอะไรมากมายอะไรเงี้ยแล้วกิ๊บเคยได้ มีคุณหมอท่านหนึ่งเล่า เป็นคุณหมอท่านนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันนะคะแต่กิ๊บไม่แน่ใจว่าเอ่ยชื่อท่านได้ไหมคุณหมอหมีกิ๊บชอบมากคุณหมอหมีจะให้ความรู้เกี่ยวกับข้อและกระดูกเนื่องจากว่าแฟนกิ๊บเป็นโรค AS ฉะนั้นกิ๊บได้ความรู้จากคุณหมอหมีเยอะมากนะคะในเพจของท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่ได้ตามไปติดตามท่านดูนะคะจะให้ข้อมูลทางการแบบโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อเกี่ยวกับพวกการดูแลตัวเองต่างๆเนี่ยคือดีมากแล้วคุณหมอท่านก็เป็นคน น่ารักแล้วก็ตลกอ่ะกิ๊บไม่รู้จักท่านในชีวิตจริงนะแต่กิ๊บชอบดูคุณหมอหมีมากคุณหมอหมีเคยบอกว่า มีประกันสังคมที่ไป พบคุณหมอ แล้วก็ถ้าอยากได้ เหมือนกับแบบว่าคนไข้มีความจำเป็นจะต้องทำ MRI หรือว่า X-ray อะไรสักอย่างที่มันเป็นค่อนข้างทรีทเมนต์ใหญ่หน่อย แต่ว่าในประกันสังคมยังไม่ครอบคลุมแต่ถ้าคนไข้จะทำอ่ะก็คือต้องจ่ายเงินไปก่อนอันนี้กิ๊บไม่รู้ว่า treatment plan ของเขาเป็นยังไงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า ประกันสังคมอ่ะเราจ่ายเนาะ ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปแต่ว่าเวลาที่จะใช้บริการมันมีข้อยกเว้นเยอะจัง แม้กระทั่งว่า เรื่องของการว่างงานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปขึ้นทะเบียนก็ต้องไปอะไรเงี้ยนี่เข้าใจได้แต่ว่าแบบบางอย่างมันไม่ได้สะดวกนะคือแบบเวลาที่ เรามีงานทำอ่ะ เขารู้ทันทีนะว่าเราอ่ะมีงานทำมีระบบอยู่ในประกันสังคมก็จะมีการหัก ค่าประกันสังคมไปโดยอัตโนมัติเนาะครึ่งหนึ่งจากเราครึ่งหนึ่งก็คือนายจ้าง แต่เวลาที่สมมุติเราว่างงาน เขากลับไม่รู้หรอกว่า <laughs> มันไม่มีการส่งเข้าระบบแล้วแล้วนายจ้างก็ต้องแจ้งออกจากระบบประกันสังคมอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าทำไมอันนี้ถึงต้องไปลงทะเบียนคือคุณก็สามารถโอนให้ได้ตามสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เหรอเพราะว่าเขาก็ทำมา แล้วสิทธิ์มันก็มีอยู่แล้วอ่ะแต่ก็อันนี้ก็ยังเข้าใจได้ว่าอ๋อเผื่อบางท่านอาจจะอยากสละสิทธิ์เห็นว่าแบบเงินมันไม่เยอะเนาะแบบ ก็รับแค่แบบ ถ้าลาออกก็คือได้ 50% ของฐานเงินเดือน มันก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายสำหรับบางท่านก็เลยแล้วแต่ใครจะรับหรือไม่รับก็ได้อย่างนี้มั้งแต่ว่าถ้าในความคิดของกิ๊บรู้สึกว่า อะไรที่มันเป็นความจำเป็นที่คุณเรียกเก็บไปอ่ะ แต่เวลาให้อ่ะมันก็ควรจะเป็นความจำเป็นที่น่าจะให้กันได้โดยที่ไม่ต้องมีระบบอะไรมากมายขนาดนั้น อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ <laughs> โอเคค่ะก็ถ้าใครมี เรื่องอะไรที่แบบเกี่ยวกับประกันสังคมอยากจะเล่าพูดคุยกันก็พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วคราวนี้พอกิ๊บพูดถึงเรื่องของประกันสังคมที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ไม่ครอบคลุมก็ เลยอยากจะพูดถึงประกันตัวประกันเองก็เหมือนกันตัวประกันเองเนี่ย เวลาที่เราไปหา คุณหมอแล้วก็มีการทรีทเมนต์เกิดขึ้นในการรักษาโรคแล้วบางครั้งเราถูกปฏิเสธการรักษา มันเกิดขึ้นได้ทำไมเราถึงถูกปฏิเสธการรักษาจากประกันคือหนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าประกันน่ะไม่ใช่มูลนิธิไม่ใช่ คือเขาไม่ใช่เป็นองค์กรเพื่อรักษาฟรีเนาะมันเป็นแบบการซื้อความเสี่ยงแล้วถ้าเรามีความเสี่ยงที่ได้เข้าไปใช้ในระบบของ การประกันที่เราซื้อไว้อะ มันจะมีโรคยกเว้นที่มันง่ายมากในการจำคือ1โรคจากเพศสัมพันธ์ไม่ได้เด็ดขาดเลย2โรคที่เป็นทางที่เป็นตั้งแต่กำเนิดก็คือเกิดมาคุณเป็นโรคนั้นเลยโรคนั้นก็ไม่ได้และ3โรคที่คุณเป็นก่อนจะทำการซื้อประกันฉบับนั้น เพราะเราต้องเข้าใจว่าประกันไม่ใช่มูลนิธิไม่ได้เกิดมาเพื่อโอบอุ้มเราแต่เขาคือหน่วยงานที่จะ เฉลี่ยความเสี่ยงของคนที่มาซื้อประกันว่า ถ้าเราจ่ายเงินนี่นะ ซื้อโรคนี้แล้วเราเป็นน่ะเขาจะจ่ายให้เราฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องแฟร์ว่าที่เขาไม่จ่ายมันอาจจะเป็นเพราะเงื่อนไขเหล่านี้หรือเปล่าว่าเรามีความเป็นส่วนตัว โรคเหล่านี้ว่าเราเป็นแล้วเราแบบ รู้อยู่แล้วแล้วเราก็ไปซื้อเราอาจจะถูกปฏิเสธหรืออีกกรณีนึงอยู่ในช่วง waiting period ใน waiting period นี่ก็หมายถึงว่า ถ้าเราซื้อประกันได้แบบในระยะเวลาหนึ่งสมมตินะ เราซื้อประกันได้แค่ประมาณสัก1ปี แล้วเราก็มีผ่าตัดใหญ่เลย อันนี้ประกันก็อาจจะสงสัยได้ว่า เอ๊ะ เพิ่งซื้อประกันได้ปีเดียวเอง ทำไมผ่าแล้ว เขาก็จะยังบอกว่า อ๋อ งั้นคนไข้ จ่ายไปก่อนนะ แล้วเราต้องมาตรวจสอบประวัติกันก่อน การตรวจสอบประวัติหมายถึงว่า ก่อนที่เราจะซื้อประกันเนี่ย ประกันนะเขาจะตรวจได้ว่า ณ วันที่เราซื้อก่อนหน้านั้นเรามีการตรวจโรคมาก่อนไหม โดยที่เขาจะทำการสุ่มประมาณ 3-5 โรงพยาบาล ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี้ย เราไม่ได้เสียนะ ทางประกันเขาก็จะเสียเกี่ยวกับเรื่องขอตรวจ พวกนี้มันมีการเสียค่าธรรมเนียมนะ ไปขอตรวจสุขภาพ แต่เราต้องเซ็นยินยอมให้ เขาไปตรวจสอบประวัติเราในโรงพยาบาลต่างๆได้ เขาก็จะสุ่ม ถ้าเรา บริสุทธิ์ใจแล้วไม่มีประวัติในการรักษาใดๆที่ใดเลย อันนั้นน่ะเขาก็จะจ่ายเงินเราคืนทั้งหมดเลย ตามสิทธิ์ที่เราซื้อ ว่าเราซื้อไปโรคละเท่าไหร่ ก็จะได้ตามโรคเหล่านั้นทรีทเมนต์เท่าไหร่ก็ได้เงินตามค่ารักษาและค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้น อย่างยุติธรรม เพียงแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เลยล่ะ เพราะว่ามันเรียกว่า waiting period ถ้าเป็นโรคแบบร้ายแรงโรคแบบมะเร็งเราซื้อไปปีนึงแล้วเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบขอตรวจสอบได้นะ เพราะว่าใน waiting period พวกเนื้องอกเนี่ยมัน2ปีนะคะ มันไม่ใช่ว่า3เดือน5เดือนนะ เดือนนึงน่ะก็หมายถึงว่าทำใน30วันแรกอะถ้าคุณจะ admit คุณยัง admit ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันบอกอยู่แล้วว่าภายใน1เดือน ห้าม แล้วก็ ถ้าเรา มีอาการนั้นอะสมมติว่า5ปี สมมติซื้อมา5ปี แล้วเราไปรักษาพยาบาล อันนั้นอะเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะขอตรวจประวัติย้อนหลังเราเลยนะ ถ้าเราแบบผ่านไป5ปีแล้วเราไปทำการรักษา เพราะว่า มันไม่มีโรคไหนที่สามารถโฮได้ถึง5ปี ประกันเขาจะมองแบบนี้ ฉะนั้นเขาก็จะไม่มีการย้อนหลังสุขภาพของเรา ยกเว้น มียกเว้นอีกนะ ยกเว้นว่า ในประวัติที่ทำการเคลมอ่ะ คุณหมออาจจะเขียนว่า ก้อนเนื้อนี้เป็นเกินมา5ปี อันนั้น ประกันมีสิทธิ์ที่จะ โฮได้ก่อน ต่อให้คุณซื้อประกันเกินไป5ปี สมมติว่าซื้อไป5ปี ปีที่5คุณมั่นใจแล้ว ว่าไปตรวจแล้วไปรักษาประกันจะต้องจ่าย แต่บังเอิญคุณหมอดันเขียนว่าไอ้ก้อนเนื้อที่คุณไปรักษาน่ะมันเป็นเกิน5ปี ประกันก็จะมองว่าอ้าว เป็นเกินระยะเวลาที่ซื้อ งั้นขอตรวจประวัติย้อนหลัง เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะทำไมเขาถึงแบบว่าให้เราสำรองจ่ายก่อน ถ้าเราบริสุทธิ์ใจยังไงอ่ะประกันเขาก็จ่าย อันนี้ไม่ได้มาพูดเพื่อแบบเข้าข้างบริษัทประกันนะ แต่ว่า ให้รู้ว่า จริงๆการที่เขาจะเอาเปรียบเราได้อะส่วนหนึ่งมันอยู่ที่เราด้วยว่าเราอะบริสุทธิ์ใจในการซื้อไหม แต่ถ้าเราไม่เป็นอะไร ก่อนที่จะซื้อประกันเราไม่ได้เป็นอะไรเลย เขาก็จะ คือแบบทุกอย่างมันก็ fair fair win win อะคนซื้อประกันกับคนขายประกันเนาะเบื้องต้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาไม่ได้มาเพื่อทำมูลนิธิฉะนั้นและค่าใช้จ่ายที่เขาจะไม่รับรองเราอีกก็คือพวกแบบค่าใช้จ่ายของญาติอย่างเช่นอาหาร ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยอ่ะไปนอนโรงพยาบาลแต่อาหารสั่งมา2ชุด หนึ่งญาติชุดหนึ่งเราชุดหนึ่งอันนี้อาหารของญาติเนี่ยเขาก็จะไม่จ่ายหรือเวชภัณฑ์2เวชภัณฑ์2ก็คือพวกไม้เท้าพวกอุปกรณ์เสริมอะค่ะอันนี้ก็ไม่จ่ายก็มันจะมีข้อเหล่านี้ อยู่ในเงื่อนไขอยู่แล้วถ้าใครจะซื้อประกันขอให้ถามเงื่อนไขเหล่านี้จากตัวแทนขายให้ดีนะคะไม่งั้นพอเขาไม่จ่ายเราเราจะรู้สึกว่าเขาเอาเปรียบแต่จริงๆแล้วมันเป็นความที่ไม่เคลียร์ระหว่างการซื้อขาย อันนี้กิ๊บก็เล่าให้ฟังส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ายานอกบัญชีหลัก ที่อย่างเช่น ประกันสังคมหรือว่าอย่างเช่นถ้าใครใช้สิทธิ์ข้าราชการคำว่ายานอกบัญชีหลักบางครั้งอันนี้เราต้องจ่ายเอง แต่สำหรับประกันชีวิต ยานอกบัญชีหลักเลยก็ตามแต่ถ้ามันเป็นการทรีทเมนต์ตรงนั้น และอยู่ในมูลค่าที่เราซื้อไว้ทำประกันไว้ ประกันจะจ่ายค่ะอันนี้ก็คือเป็นความรู้ที่กิ๊บเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ เชิญชวนให้ทำบุญในอีกรูปแบบนึงนอกจากทำที่วัดแล้ว ก็ทำที่ตามโรงพยาบาลตามมูลนิธิต่างๆได้นะคะอันนี้กิ๊บกล้าโชว์ QR code เพราะว่า เอกสารใบปลิวเนี้ยมันส่งมาที่บ้านกิ๊บอย่างเงี้ยทุกปีอยู่แล้วแล้วกิ๊บก็สแกนอย่างเงี้ยทำบุญ ไปจริงๆ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังใครมีวิธีทำบุญอะไรอย่างอื่นอีกแชร์กันมานะคะ สำหรับกิ๊บอะ การทำบุญส่วนมากกิ๊บทำบุญกับวัดน่ะ น้อยมาก <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำแต่กิ๊บไม่สะดวกทำเลยเพราะหนึ่งแบบบ้านกิ๊บเนาะใน location ที่เราอยู่มันไม่เอื้ออำนวย แล้วก็ สอง วัดส่วนมากเป็นพุทธพาณิชย์กิ๊บก็มีความ รู้สึกว่าการเป็นพุทธพาณิชย์แต่เขา เรียกว่าอะไรเขามีคนมาสนับสนุนแล้วก็มีคนมาช่วยเหลือตรงนี้มากพอแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปช่วยเหลือส่วนอื่นละกัน ก็เลยจะเป็นเหตุผลที่ว่าไม่ได้ค่อนไปทางบุญกับทางวัดเท่าไหร่แล้วก็สาม กิ๊บไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องหนี้สงฆ์ หรือการชำระหนี้สงฆ์เพราะว่า สงฆ์และพุทธศาสนิกชนน่ะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองฉะนั้น การหนี้สินตรงนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าหนี้สินตรงนี้มันต้องใช้กันด้วยเงินแต่กิ๊บมองว่าหนี้สินตรงนี้มันคือหนี้สิน ของการกระทำอ่ะอย่างเช่นเราไป ที่วัดเหล่านี้ คือวัดส่วนมากอะค่ะอยู่ได้เพราะว่าประชาชนเงินทำบุญจากประชาชนและส่วนรวมใช่ไหมคะ มันคือเป็นเงินที่แบบ ศรัทธาน่ะมันเขาเรียกว่าเงินศรัทธา ฉะนั้นเวลาที่เราไปอ่ะมันถึงไม่มีคำว่าหนี้สงฆ์แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ หรือทำบุญน่ะมันก็เป็นเรื่องของความต้องการจะให้หรือทำบุญ โดยที่ พอใช้คำว่าหนี้สงฆ์กิ๊บจะรู้สึกแบบ จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจไปเองอะนะคะแต่ก็ถ้าเกิดว่าความเห็นนี้ไม่ตรงกับใครก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่ได้มีเจตนาจะแบบจะทำให้รู้สึกเป็นการต่อต้านแต่กิ๊บรู้สึกว่าคำว่าหนี้สงฆ์มันไม่มีอยู่จริง เพราะว่า หนี้สงฆ์อะ มันคือการที่เราอะปฏิบัติตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือศีลห้าไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อน นี่เลยที่เราจะไม่เป็นหนี้สงฆ์ไม่เป็นหนี้ไขแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำให้ ชีวิตอ่ะมันดีขึ้นแต่ถ้าเราอยากจะบริจาคค่าน้ำค่าไฟนั่นคือเราให้เพราะเราอยากจะบริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟถ้าเราจะช่วยเรื่องสงฆ์อาพาธนั่นคือเราให้เพราะเราจะช่วยสงฆ์อาพาธไม่ใช่หนี้สงฆ์โดยความเห็นของกิฟนะแต่ว่ากิฟไม่รู้ว่า จะมีความเห็นขัดแย้งกันยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ พอก่อนแล้วกันเนาะ ในการเชิญชวนไปทำบุญกันใครมีการทำบุญอะไรก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะจะได้อนุโมทนาบุญร่วมกันวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะที่ได้ทำบุญตามที่ต่างๆหรือว่าถ้าใครไปทำบุญตามมูลนิธิที่กิฟได้เอามาแชร์วันนี้ก็อนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ